ค่ะไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวนะส่งกำลังใจให้กับกำลังพลที่ปฏิบัติงานนะในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะโดยผู้อำนวยการสำนักพัฒนาภาค 4 นะคะเป็นตัวแทนของบก.กองทัพไทยค่ะเยี่ยมให้กำลังใจกำลังพลที่บาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่รักษาความสงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ วันนี้ค่ะที่โรงพยาบาลยะลาอำเภอเมืองจังหวัดยะลาพลตรีกฤษจันทรนิยมผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาพร้อมด้วยพันเอกรณชัยเวียงวงผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 42 และคณะตรวจเยี่ยมผลการดำเนินงานในพื้นที่จังหวัดยะลาค่ะพร้อมเยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่บาดเจ็บจากการปฏิบัติภารกิจในพื้นที่โอกาสนี้ค่ะผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาพร้อมด้วยผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 42 ได้มอบสิ่งของเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและแสดงความห่วงใยเจ้าหน้าที่อีกทั้งค่ะเดินทางให้กำลังใจแล้วก็อำนวยพรปีใหม่กำลังพลที่ปฏิบัติงานดูแลความสงบให้กับประชาชนในพื้นที่ในช่วงของเทศกาลปีใหม่ 2565 อีกด้วยค่ะ